ไกลครับ เฮ้ย ปลาดุก เฮ้ย ปลานิล ปลาขาว ปลาขาว ปลาขาว
คลิปนี้ผมจะมาตกปลาหมอ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะได้ปลาหมอเยอะหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกัน มา โอเคครับผม มาดูไม้แรกครับผม ไม้แรกก็เอาลงไปแล้วก็นั่งรอปลากินอยู่ประมาณนาทีกว่าเลยนะครับผม แล้วก็โปรมีอาการ หลังจากนั้นก็วัดเลยนะครับผม เรียบร้อยครับ แต้มแรกมาแล้วนะครับ นี่ทุกคน ปลาหมอนะครับ แต้มแรก หลังจากนั้นก็เอามาเก็บนะครับผม หลังจากเก็บปลาเสร็จก็มาตกปลาต่อเลยนะครับ แล้วไม้นี้ก็นั่งรอปลากินอยู่ประมาณนาทีกว่าเหมือนกันนะผม แล้วก็โปรมีอาการก็วัดเรียบร้อยครับผม วัดไม่ติดนะ หลังจากนั้นก็เอาเบ็ดลงใหม่ครับผม แล้วก็นั่งรออีกครับผม แล้วก็โปรมีอาการ หลังจากนั้นก็วัดครับผม เรียบร้อยครับผม ไม่ติดอีกแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมก็เดินหาตกที่ใหม่นะครับผม ก็ตรงนี้ก็น่าตก หลังจากนั้นก็ลองเอาเบ็ดลงลองดูครับผม เผื่อจะมีปลากินดีครับผม แล้วก็เอาเบ็ดลงประมาณนาทีกว่าเลยครับผม ก็มีอาการกินแล้วก็วัดครับผม จังหวะนี้เรียบร้อยฮะ แต้มนี้ก็มาอีกแล้วนะครับผม เป็นปลาหมอนะครับทุกคนนะ หลังจากเก็บปลาเสร็จก็มาตกปลาต่อเลยนะครับ แล้วระหว่างนั่งรออยู่ประมาณนาทีกว่าก็โปรมีอาการก็วัดเรียบร้อยครับผม แต่ว่ารอบนี้ไม่ใช่ปลาหมอครับผม แต่ว่าเป็นปลาขาวนะครับทุกคน นี่ทุกคน ขนาดไซส์ก็ถือว่าสวยเลยนะครับผม หลังจากผมเก็บปลาขาวเสร็จน้องมันก็วัดปลาหมอได้อีกหนึ่งตัวครับผม นี่ทุกคน น้องก็มาด้วยกันนะผมกับผมนะ หลังจากนั้นก็ตกปลาไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีวัดติดบ้าง วัดไม่ติดบ้างนะครับผม แล้วก็วัดหลุดบ้างก็มีนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของการตกปลานะครับ มันก็ต้องมีหลุดบ้าง มีได้บ้าง เป็นเรื่องธรรมดานะครับ แล้วปลาหมอที่ผมตกไปนี้ ทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าผมเอาไปทำอะไร ผมคือผมก็เอาไปเป็นเหยื่อในการใส่เบ็ดนะครับผม ไปปักเบ็ดนะครับทุกคนนะ แล้วก็เอาไปดักกบนะครับผม แล้วมาดูไม้นี้ ไม้สุดท้ายก่อนกลับบ้าน ผมก็วัดมาเรียบร้อย ผมไม่ใช่ปลาหมอครับผม แต่ว่าเป็นปลาหลดนะครับผม ก็เรียบร้อยครับ ไซส์สวยเลยนะครับ ปลาหลดตัวนี้ก็เป็นปลาหลดนานะครับผมนี่ และนี่ก็คือผลงานของวันนี้ ผมก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับผมวันนี้